สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการเปิดคลื่นคุยข่าวคุณผู้ฟังอยู่กับผมครับเอกพลดีบุญมีณชุมแพรับหน้าที่ดำเนินรายการเช่นเคยนะครับคุณผู้ฟังครับในช่วงของเดือนหน้าที่จะมาถึงนี้นั่นคือเดือนเมษายนนะครับก็ทราบกันดีว่าเป็นอีกหนึ่งเทศกาลที่ทุกๆคนและหลายๆคนเนี่ยก็จะมีการเดินทางกลับบ้านนะครับสิ่งหนึ่งเลยที่เราต้องควรระมัดระวังในช่วงนี้นั่นก็คือนั่นโควิดนั่นเองนะครับอย่างที่ทราบกันดีนะครับการที่สวมใส่หน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างแล้วก็ปฏิบัติตามกฎของแต่ละพื้นที่เนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่จะทำให้เราเนี่ยปลอดภัยต่อโลกนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือความสำคัญนั่นก็คือการฉีดวัคซีนนะครับใครที่ยังไม่ฉีดหรือว่าเข็มกระตุ้นเข็มสามหรือเข็มสี่ก็ตามเนี่ยต้องรีบติดต่อเจ้าหน้าที่เพื่อให้ฉีดและเพื่อความปลอดภัยนะครับคุณผู้ฟังจะได้ไม่เกิดการนำเชื้อกลับสู่ทางภูมิลำเนาของท่านเองอาจจะเป็นอันตรายต่อผู้สูงอายุนะครับแล้วก็อาจจะทำให้ผู้สูงอายุเนี่ยเกิดภาวะป่วยแบบเฉียบพลันได้เช่นเดียวกันนะครับทางด้านของสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะครับคุณผู้ฟังได้มีการประชาสัมพันธ์หลังจากที่ทางสปสช.เนี่ยไปเยี่ยมชมของโรงพยาบาลปิยเวชนะครับในการบริการให้กับผู้ป่วยนะครับในการตรวจนะครับในแคมเปญเจอแจกจบทางด้านของทันตแพทย์ธนพรลิ้มปัญญาเลิศรองเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะครับพร้อมด้วยผู้อำนวยการสปสช.เขตสิบสามกรุงเทพมหานครนะครับในการลงพื้นที่เยี่ยมชมการรักษาพยาบาลผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า กลุ่ม หกศูนย์แปด นะครับนั่นก็คือผู้สูงอายุที่มีโรคประจำตัวนะครับของโรงพยาบาลสนามและก็ของคลินิกเจอแจกจบโรงพยาบาลปิยเวชพระรามเก้าโดยมีทางด้านของกรรมการผู้จัดการบริษัทโรงพยาบาลปิยเวชนะครับพาเยี่ยมชมนั่นเองทางด้านของผู้อำนวยการบริษัทโรงพยาบาลปิยเวชนะครับก็ได้มีการพูดถึงนะครับที่ทางโรงพยาบาลได้ร่วมสนับสนุนนโยบายทางรัฐบาลในการเป็นอีกหนึ่งแรงนะครับในการบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่พี่น้องประชาชนที่ติดเชื้อโควิด โดยเฉพาะนะครับในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครได้รับการดูแลและการเข้าถึงการบริการโดยเร็วที่สุดโดยล่าสุดนะครับก็ได้มีการจัดตั้งคลินิกเจอแจกจบนะครับไปในช่วงของกลางเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเพื่อเป็นการรองรับนโยบายของทางกระทรวงสาธารณสุขอีกด้วยนะครับ สำหรับในส่วนของคลินิกเจอแจกจบนั้นนะครับของโรงพยาบาลปิยเวชนะครับแห่งนี้นะครับก็มีทั้งแพทย์นะครับเภสัชกรรวมทั้งนะครับเจ้าหน้าที่ประจำอยู่พื้นที่ทั้งหมดถึง สิบสองถึงสิบห้า คนมีศักยภาพในการรองรับนะครับผู้ป่วยได้ประมาณสองร้อยรายต่อวันโดยเบื้องต้นนะครับแพทย์จะคอยดูแลผู้ติดเชื้อทุกคนนะครับที่เข้ามารับการบริการว่ารายใดนะครับมีแนวโน้มเข้าข่ายนะครับผู้ป่วยสีเหลืองหรือว่าสีแดงขณะเดียวกันนะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับคอยคัดกรองนะครับว่ารายใดนะครับจำเป็นที่ต้องนอนโรงพยาบาลทางเจ้าหน้าที่ก็จะมีการส่งตัวนะครับเข้าโรงพยาบาลได้เลยโดยที่ไม่ต้องมีการรอแพทย์เพียงแต่อย่างเดียวนะครับให้สอดคล้องกับความต้องการของทางภาครัฐที่ต้องการเห็นผู้ป่วยระดับสีเหลืองและสีแดงเนี่ยได้รับการดูแลทั้งหมดนั่นเองนะครับ โดยทางด้านของโรงพยาบาลเองก็ได้มีการเปิดจุดบริการตรงนี้นะครับเพื่อให้ความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชนเมื่อติดเชื้อแล้วนะครับจะได้รับการดูแลและสามารถเดินเข้ามาแสดงตนพร้อมรับยากลับบ้านได้เลยหรือว่าในกรณีที่มีความยากลำบากในการรักษาตัวที่บ้านนะครับก็สามารถถือกระเป๋าเสื้อผ้านะครับสำหรับประมาณสิบวันมาพร้อมกักตัวที่โรงแรมได้โดยทันทีซึ่งทั้งหมดนะครับจะไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับคุณผู้ฟังเพราะมีแต่ละกองทุนนะครับสุขภาพที่คอยดูแลตามสิทธิประโยชน์ในการรักษาของพี่น้องประชาชนนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรทองสามสิบบาทที่ทางสปสช.นะครับเป็นผู้ดูแลผู้ประกันตนเป็นสำนักงานประกันสังคมดูแลส่วนข้าราชการนะครับและครอบครัวที่อยู่ในการดูแลของกรมบัญชีกลางเนี่ยก็จะมีคนดูแลต่อไปนะครับทางด้านของนายแพทย์นิรัตน์นะครับยังได้มีการพูดถึงในส่วนของการให้ยาสำหรับผู้ป่วยเจอแจกจบนะครับทั้งหมดจะอยู่ภายใต้ดุลยพินิจของทางแพทย์พร้อมกับอุปกรณ์นะครับเครื่องมือที่จะแจกให้กับผู้ป่วยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเครื่องวัดออกซิเจนปลายนิ้วมือเครื่องวัดอุณหภูมิถุงแดงนะครับสำหรับการใส่ขยะติดเชื้อรวมถึงนะครับหน้ากากอนามัยโดยส่วนใหญ่นะครับจะเป็นผู้ป่วยที่ไม่มีอาการหรือว่ามีอาการเล็กน้อยส่วนกรณีที่ผู้ป่วยนะครับที่เริ่มมีอาการมากยิ่งขึ้นก็จะพิจารณาจ่ายยาฟาวิพิลาเวียเป็นรายๆออกไปนะครับนอกจากนี้นะครับในส่วนของผู้ป่วยที่เป็นชาวต่างชาติก็มีสิทธินะครับเข้ามาใช้บริการและก็ขอยาได้เช่นเดียวกันนะครับทางด้านของรองเลขาธิการสปสช.ก็กล่าวนะครับว่าปัจจุบันนะครับด้วยสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า ที่มีการเปลี่ยนแปลงไปแล้วก็มีการระบาดในสายพันธุ์โอมิครอนครับคุณผู้ฟังทำให้ผู้ป่วยติดเชื้อค่อนข้างเยอะและติดอย่างรวดเร็วแต่ทางด้านของอาการเองก็มีอาการค่อนข้างน้อยนะครับดังนั้นนะครับแนวทางในการดูแลนะครับจึงเป็นไปตามที่มีนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขหรือถ้าหากนะครับประชาชนตรวจ เอ ที เค พบว่าขึ้นสองขีดและไม่มีอาการก็สามารถรักษาตัวอยู่ที่บ้านได้ทันทีโดยไม่ต้องมีการลงทะเบียนใดๆครับคุณผู้ฟังในส่วนอีกกรณีนะครับถ้าหากประชาชนมีอาการไม่มากก็จะดำเนินตามนโยบายของเจอแจกจบนะครับซึ่งโดยหลักแล้วนะครับนั่นก็คือการให้พี่น้องประชาชนไปยังหน่วยบริการตามสิทธิของตนซึ่งหากเป็นสิทธิระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือว่าบัตรทองนะครับก็อาจจะเป็นหน่วยงานบริการปฐมภูมิที่ไหนก็ได้ครับคุณผู้ฟังโดยแพทย์จะตรวจอาการของผู้ป่วยแล้วให้รับยากลับบ้านหลังจากภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับแพทย์จะมีการติดต่อกลับไปเพื่อเป็นการสอบถามอาการซึ่งหากพบว่านะครับไม่มีอาการอะไรเพิ่มเติมนะครับประชาชนก็สามารถดูแลตัวเองในที่บ้านต่อจนครบสิบวันตามกระบวนการนั้นต่อไปนั่นเองทั้งนี้นะครับคุณผู้ฟังถ้าหากมีประชาชนท่านใดหรือว่าคุณผู้ฟังท่านใดนะครับมีคำถามเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับในส่วนของคลินิกเจอแจกจบนะครับจะได้รับการบริการได้ที่ไหนจะได้รับยาอย่างไรได้พบแพทย์หรือไม่โดยครั้งนี้เองนะครับเราจึงมาดูในส่วนของโรงพยาบาลปิยเวชที่ได้รับการขยายจุดบริการพร้อมนะครับในการดูว่าระบบที่เราออกแบบไว้เนี่ยมีข้อขัดข้องในหน้าที่การปฏิบัติณจุดใดบ้างซึ่งเพื่อเป็นการจะทำให้การบริการเนี่ยได้เป็นอย่างทั่วถึงแล้วก็เพื่อเป็นการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนโดยให้ได้มากที่สุดนั่นเองนะครับ ทางด้านของนายแพทย์วิรัตนะครับผอ.ทางสปสช.เองก็ได้มีการกล่าวนะครับว่าในเบื้องต้นนะครับเสียงสะท้อนจากโรงพยาบาลนะครับพบว่าภาพรวมของการให้บริการยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอย่างไรก็ตามนะครับอาจจะมีจุดติดขัดบางส่วนนะครับด้าน ไอ ที หรือว่าระบบคอมพิวเตอร์ที่จะทำให้ช้าเป็นบางช่วงนะครับโดยทางสปสช.เนี่ยได้รับไปดูแลในรายละเอียดติดขัดหรือว่าปัญหาที่เป็นจุดนี้แล้วเพื่อเป็นการปรับปรุงแก้ไขนะครับสามารถทำงานได้อย่างราบรื่นต่อไป ทั้งนี้นะครับคุณผู้ฟังใครที่ฟังอยู่เนี่ยก็สามารถแอดไลน์สอบถามได้นะครับของ ไลน์ สปสช.นะครับ แอท ไซน์ เอ็น เอช เอส โอ นะครับหรือว่าทางสายด่วนหนึ่งสามสามศูนย์นั่นเองนะครับ ใครที่มีข้อสงสัยอะไรนะครับก็ลองโทรไปสอบถามได้ดูนะครับคุณผู้ฟังอีกหนึ่งข่าวนะครับทางด้านของกรมอนามัยก็ได้มีการพูดถึงในส่วนของผลอนามัยโพลนะครับว่าส่วนใหญ่แล้วนะครับในปัจจุบันเองเนี่ยก่อนที่จะถึงสงกรานต์นะครับพี่น้องประชาชนนะครับก็มีความเป็นห่วงนะครับว่าอาจจะมีการแพร่เชื้อหรือว่าเป็นข้อกังวลนะครับถึง เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวครับคุณผู้ฟัง ทางด้านของนายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัยอธิบดีกรมอนามัยนะครับกล่าวในส่วนของจากข้อมูลของอนามัยโพลนะครับต่อประเด็นความกังวลและความป้องกันตนเองในช่วงของสงกรานต์ในสัปดาห์ที่จะมาถึงนะครับคุณผู้ฟังพบว่าประชาชนนะครับมีความกังวลต่อสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า ถึงร้อยละเจ็ดสิบเจ็ด โดยมีความกังวลนะครับว่าการรวมกลุ่มในสถานที่ต่างๆนะครับมีโอกาสติดเชื้อได้ถึงร้อยละห้าสิบแปด และก็ยังมีการกังวลนะครับว่าจำนวนผู้ติดเชื้อในประเทศไทยสูงร้อยละห้าสิบสามรวมทั้งนะครับอาจจะมีการติดเชื้อที่บ้านหรือว่าในครอบครัวเนื่องจากนะครับมีการสังสรรค์นะครับร้อยละสี่สิบเจ็ดในขณะที่ยังมีประชาชนอีกกลุ่มนะครับไม่มีความกังวลถึงการระบาดของโควิด สิบเก้า เพียงแค่ร้อยละยี่สิบสามโดยมั่นใจว่าทุกคนนะครับสามารถป้องกันตนเองได้ร้อยละหกสิบสอง ตนเองนะครับไม่ไปในสถานที่เสี่ยงอยู่แล้วนะครับร้อยละห้าสิบสามและอยากใช้ชีวิตได้ตามปกติเพื่อช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศนะครับร้อยละสี่สิบเจ็ดโดยสำหรับสถานที่ที่ประชาชนยังกังวลต่อการแพร่ระบาดนะครับในช่วงของสงกรานต์นี้มากกว่าครึ่งนะครับเห็นด้วยนั่นคือการรวมกลุ่มในสถานที่ต่างๆเป็นความเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับทั้งร้านอาหารที่เปิดในลักษณะคล้ายสถานบันเทิงห้างสรรพสินค้าสถานที่ท่องเที่ยวสถานที่จัดกิจกรรมอีเวนต์งานสงกรานต์ขนส่งสาธารณะและห้องน้ำสาธารณะปั๊มน้ำมันโดยสถานที่เหล่านี้นะครับมักจะเป็นสถานที่ที่มีการรวมกลุ่มของผู้คนมากมายครับคุณผู้ฟังและบางสถานที่นะครับอาจจะมีมาตรการเว้นระยะห่างที่ปฏิบัติค่อนข้างได้ยากนะครับมีระบบการระบายอากาศที่ไม่ค่อยดีไม่ใส่หน้ากากอนามัยในห้องปรับอากาศหรือว่ามีการรวมกลุ่มนะครับดื่มสุราแอลกอฮอล์จึงทำให้มีความเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ได้ง่ายรวมทั้งครับคุณผู้ฟังในส่วนของการออกแผนการทำกิจกรรมในช่วงสงกรานต์พบว่าประชาชนเกือบครึ่งหนึ่งนะครับอยู่ที่บ้านไม่มีการนัดรวมกลุ่มกันแต่อย่างใด และในขณะเดียวกันนะครับหนึ่งในสามนะครับยังคงเป็นการทำบุญตักบาตรส่งน้ำพระที่วัดรองลงมานั่นก็คือการรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่นะครับผู้สูงอายุที่เราเคารพรวมทั้งนะครับมีแผนการสังสรรค์กินข้าวกับครอบครัวเพื่อนที่บ้านตามลำดับนั่นเองนะครับทั้งนี้นะครับคุณผู้ฟังหากจำเป็นที่จะต้องทำกิจกรรมร่วมกันกับคนในครอบครัวหรือว่าเพื่อนฝูงในช่วงสงกรานต์ที่จะมาถึงนี้นะครับพบว่าประชาชนเองนะครับมีความเห็นว่าพฤติกรรมล้างมืออย่างเป็นประจำสวมใส่หน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างนะครับเป็นมาตรการที่สำคัญเมื่อจำเป็นที่ต้องรวมกลุ่มนะครับกับผู้อื่นมากกว่าร้อยละเก้าสิบรวมถึงนะครับมาตรการอื่นๆเช่นการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นก่อนเข้าร่วมกิจกรรมการประเมินความเสี่ยงของตนเองนะครับด้วยไทยเซฟไทยซึ่งจากผลสำรวจนี้นะครับถือว่าเป็นการเน้นย้ำถึงความสำคัญของมาตรการส่วนบุคคลหรือว่า วี ยู ซี เอ นะครับตามหลักของ วี ยู ซี เอ นะครับโดยการอัพนั่นเองหรือว่า Universal Prevention ดังนั้นนะครับการปฏิบัติตัวนะครับบนความไม่ประมาทและป้องกันตนเองอย่างเคร่งครัดจะเป็นการป้องกันเช่นเดียวกันนะครับคุณผู้ฟังจากการจัดการหรือว่าการให้บริการในช่วงของสงกรานต์นั้นนะครับสถานประกอบกิจการเองหรือว่าการจัดกิจกรรมที่มีความปลอดภัยก็ควรที่จะมีการประเมินตนเองและการปฏิบัติตามนะครับมาตรการของ โควิด Free Setting อย่างเคร่งครัดเพื่อเป็นการสร้างความเชื่อมั่นนะครับความปลอดภัยให้กับทุกคนนะครับได้เป็นอย่างดีในช่วงสงกรานต์นั่นเองนะครับคุณผู้ฟังทางด้านของผู้ช่วยราชการกระทรวงวัฒนธรรมนะครับยังมีการกล่าวเพิ่มเติมในส่วนของสงกรานต์วิถีใหม่สืบสานวัฒนธรรมไทยในปีนี้นะครับทางด้านของกระทรวงวัฒนธรรมเองก็ขอความร่วมมือจากหน่วยงานภาครัฐและเอกชนองค์กรสมาคมองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและประชาชนนะครับในการสืบสานสงกรานต์วิถีใหม่ภายใต้มาตรการนะครับของทางสบคทั้งส่วนภูมิภาคส่วนกลางส่วนจังหวัดต่างๆดำเนินการตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดไม่ว่าจะเป็นในส่วนของประชาชนที่เข้าร่วมกิจกรรมทางศาสนา อยู่ภายใต้มาตรการการป้องกันตนเองอย่างเคร่งครัด รวมทั้งนะครับการทำบุญตักบาตรการฟังธรรมเทศนา รวมถึงการทำกิจกรรมต่างๆตามศาสนาที่ตนเองนับถือควรเน้นนะครับในการเว้นระยะห่างการจัดกิจกรรมที่โล่งแจ้งนะครับรวมไปถึงนะครับการรับประทานอาหารเช่นการทำบุญถวายภัตตาหารควรจัดเป็นสำรับเฉพาะบุคคลงดการจัดสำรับรวมสำหรับพระภิกษุสงฆ์ต้องมีการปรับเปลี่ยนนะครับภายใต้วิถีใหม่และการรดน้ำนะครับสรงน้ำพระให้เตรียมภาชนะส่วนตัวไปและหากสัมผัสสิ่งของร่วมกันนะครับก็ควรมีการล้างมือแล้วก็ฉีดพ่นเจลแอลกอฮอล์นั่นเองในส่วนของกิจกรรมภายในครอบครัวครับคุณผู้ฟังควรรักษาระยะห่างกับผู้สูงอายุในการจัดกิจกรรมต่างๆนะครับในครอบครัวโดยมีการสวมใส่หน้ากากอนามัยอยู่ตลอดเวลาเช่นเดียวกันนะครับในส่วนของการร่วมกิจกรรมเฉลิมฉลองเทศกาลต่างๆนะครับผู้จัดงานหรือว่าผู้เข้าร่วมกิจกรรมต้องได้รับการอนุญาตจากทางสบค และจังหวัดในพื้นที่นั้นๆก่อนนะครับถึงจะมีการจัดงานหรือว่าร่วมงานได้ควรต้องปฏิบัติตามมาตรการในการป้องกันโควิด สิบเก้า นะครับที่ทางสบคเนี่ยได้มีการกำหนดไว้อย่างเคร่งครัดรวมทั้งนะครับขอความร่วมมือในการรักษาประเพณีสงกรานต์ที่ดีงามต่อไปโดยเฉพาะนะครับการรณรงค์การสวมใส่หน้ากากอนามัยในช่วงเทศกาลด้วยเช่นเดียวกัน ทางด้านของนายสมชายตู้แก้วผู้อำนวยการกองประเมินผลกระทบต่อสุขภาพกรมอนามัยกล่าวอีกนะครับว่าการเล่นน้ำในช่วงสงกรานต์ตามประเพณีไทยนะครับที่ผ่านมาไม่ว่าจะใช้อุปกรณ์ใด ทั้งขันตักน้ำหรือว่าปืนฉีดน้ำ ไม่ได้ว่าเป็นข้อห้ามในการเล่นน้ำสงกรานต์ในปีนี้นะครับแต่ขอให้เล่นในพื้นที่จัดงานที่มีการกำกับติดตามตลอดจนในการจัดงานไว้นะครับยกเว้นในกรณีการเล่นน้ำที่กฎหมายระบุว่าเป็นความผิดเช่นการฉีดน้ำแรงดันสูงการสาดน้ำคนอื่นโดยไม่ได้ยินยอมพร้อมใจการทำข้าวของนะครับของผู้อื่นเสียหายจากการโดนน้ำสาดนะครับคุณผู้ฟังซึ่งกำหนดเงื่อนไขต่างๆของขอบเขตในการเล่นน้ำในแต่ละพื้นที่นะครับหรือว่าสถานที่การจัดงานให้เป็นไปตามของพื้นที่และสถานการณ์การระบาดแต่ละพื้นที่นั้นๆไป หรือว่าตามที่คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดหรือว่าคณะกรรมการในส่วนของกรุงเทพมหานครนะครับมีส่วนร่วมในการพิจารณาในการออกอนุญาตหรือว่าไม่อนุญาตในการให้เล่นน้ำต่อไปนั่นเองนะครับก็ในส่วนของช่วงสงกรานต์นะครับคุณผู้ฟังอย่างที่ทราบกันดีเพื่อเป็นการให้ความปลอดภัยกับพี่น้องประชาชนหรือว่าคนในครอบครัวก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราต้องปฏิบัติตามนะครับนั่นก็คือตรวจสอบนะครับสภาพร่างกายตัวเองให้พร้อมครับก่อนที่จะกลับบ้านว่าเรามีความเสี่ยงไหมไปสถานที่เสี่ยงหรือเปล่าและฉีดวัคซีนครบหรือยังแล้วก็ควรป้องกันตนเองนะครับทุกครั้งนะครับเมื่อเวลาเราออกไปข้างนอกนั่นเองนะครับ อีกหนึ่งข่าวนะครับทางด้านของท่านรัฐมนตรีเฮงเองก็ได้มีความปลื้มนะครับในส่วนของแคมเปญ Factory Sandbox สร้างผลประกอบการนะครับในด้านของกลุ่มยานยนต์จ่ายโบนัสสูงสุดถึงแปดเดือนเลยทีเดียวครับคุณผู้ฟัง ด้านนายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเปิดเผยนะครับว่าจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในช่วงปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับส่งผลให้สภาพการท่องเที่ยวหรือว่าธุรกิจการท่องเที่ยวและการบริการนะครับซึ่งเป็นรายได้หลักสำคัญของประเทศไทยได้รับผลกระทบเป็นวงกว้างแต่ขณะเดียวกันนะครับธุรกิจการส่งออกที่มีภาคแรงงานจำนวนสองล้านคนนะครับในสี่สาขานะครับกลับเติบโตไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสาขาอาหารสาขาเครื่องมือแพทย์สาขายานยนต์และชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งเป็นผลมาจากการที่มีการดำเนินการโครงการ Factory Sandbox ของทางกระทรวงแรงงานโดยการตามนโยบายของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีที่กำกับดูแลและอยากให้กระทรวงแรงงานบูรณาการร่วมกันกับกระทรวงมหาดไทยกระทรวงสาธารณสุขและกระทรวงอุตสาหกรรมในการดำเนินโครงการดังกล่าวนะครับด้วยหลักของเศรษฐศาสตร์ควบคู่กับสาธารณสุขทำให้ธุรกิจนะครับยังคงเติบโตโดยตัวเลขในการส่งออกของช่วงเดือนธันวาคมจนถึงปัจจุบันนะครับขยายตัวกว่าร้อยละ สิบเจ็ด จุดหนึ่งสี่ ซึ่งสูงสุดในรอบ สิบเอ็ด ปีเลยนะครับคุณผู้ฟังทะลุเป้าหมายนะครับคิดเป็นมูลค่ารวมกว่า สองจุดเจ็ดหนึ่ง แสนล้านเหรียญสหรัฐซึ่งเป็นผลพวงจากนโยบายของรัฐบาลในการกระตุ้นเศรษฐกิจจากการจ้างงานนะครับแล้วก็ช่วยพยุงเศรษฐกิจโดยเฉพาะนะครับในโครงการ Factory Sandbox ที่ช่วยพยุงการจ้างงานในภาคอุตสาหกรรมในภาคอุตสาหกรรมการผลิตร้อยละสามสิบจากผู้ประกันตน สิบเอ็ด ล้านคนทำให้นะครับเศรษฐกิจในในภาคส่วนของอุตสาหกรรมเนี่ยสามารถเดินหน้าต่อไปได้เองนะครับในส่วนของนายสุชาติยังได้มีการพูดถึงนะครับหลังจากที่ได้รับทราบนะครับผลประกอบการในช่วงปีที่ผ่านมานะครับสถานประกอบกิจการและสหภาพแรงงานนะครับในกลุ่มยานยนต์ได้เริ่มพูดคุยพิจารณาเรื่องของโบนัสแล้วก็ในส่วนของสวัสดิการต่างๆตามข้อเรียกร้องซึ่งหลายแห่งนะครับได้รับการพิจารณาเสร็จสิ้นแล้วและทำข้อตกลงโดยการใช้มีการเจรจาด้วยระบบการบริหารการจัดการแรงงานสัมพันธ์และสวัสดิการแรงงานที่ดีไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบริษัทต่างๆนะครับที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างมากในการคุยเรื่องโบนัสกับพนักงานต่อไปโดยอัตราการขึ้นเงินเดือนนะครับอยู่ที่ ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ เพิ่มโบนัส แปด เดือนนะครับวงเงินพิเศษนะครับ สองหมื่นเจ็ดพัน บาทซึ่งสูงกว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับมีอัตราการจ่ายเงินเดือน สี่จุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ โบนัส เจ็ด เดือนบวกเงินเพิ่มพิเศษนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับโดยทางด้านของบริษัท โตโยต้า มอเตอร์ ประเทศไทยจำกัดนะครับปรับค่าจ้างนะครับจาก สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ บวก สามร้อยห้าสิบ บาทจ่ายโบนัส เจ็ด เดือนบวกเพิ่มพิเศษ ห้าหมื่น บาทซึ่งจะสะท้อนให้เห็นถึงผลดำเนินการตามนโยบายของ Factory Sandbox นะครับตามนโยบายของทางรัฐบาลซึ่งทำให้ธุรกิจนะครับสามารถส่งออกโดยเฉพาะนะครับในกลุ่มของยานยนต์เกิดการจ้างงานอย่างต่อเนื่องผู้ประกอบการสามารถดำเนินการธุรกิจได้อย่างต่อเนื่องลูกจ้างกลุ่มยานยนต์นะครับก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นและช่วยสร้างเศรษฐกิจนะครับให้ประเทศไทยเนี่ยผ่านพ้นวิกฤตในช่วงของสถานการณ์โควิดไปได้ด้วยดีนั่นเองนะครับและทั้งหมดนี้คือเรื่องราวข่าวสารดีๆนะครับที่เรานำมาฝากคุณผู้ฟังในช่วงเปิดคลื่นคุยข่าวสำหรับคุณผู้ฟังท่านใดอยากติดตามพวกเราย้อนหลังนะครับก็สามารถติดตามได้นะครับที่ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานทุกคนสำหรับวันนี้ผมเอกพลดีบุญมีณชุมแพและทีมงานต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
กองบัญชาการกองทัพไทยได้จัดทำโครงการการประกวดผลงานตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงกองทัพไทยประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเป็นความร่วมมือกันระหว่างกองบัญชาการกองทัพไทย กองทัพบก กองทัพเรือ กองทัพอากาศ และกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดนเป็นประจำทุกปี แบ่งการประกวดออกเป็น หก ประเภท ได้แก่ ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง หน่วยงานต้นแบบ ชุมชนเศรษฐกิจพอเพียง ครอบครัวข้าราชการ หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงตามรอยเท้าพ่อ และประชาชนทั่วไป รางวัลสำหรับผู้ชนะการประกวดจำนวน หก ประเภท สูงสุด หนึ่งแสน บาท สามารถสอบถามข้อมูลการประกวดเพิ่มเติมได้ทางเว็บไซต์ ศูนย์ประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริและความมั่นคง หรือเพิ่มเติมโทร ศูนย์ แปด หก แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง สอง สอง
จากการสถาปนากรมยุทธนาธิการเมื่อวันที่ แปด เมษายน สองพันสี่ร้อยสามสิบ มาสู่กระทรวงกลาโหมในปัจจุบัน นับเป็นเวลา หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปี ที่ยังคงมุ่งมั่นในการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความจงรักภักดี เป็นองค์กรนำในการสร้างหลักประกันความมั่นคงของรัฐ รักษาผลประโยชน์แห่งชาติ โดยยึดหลัก คิดดี พูดดี ทำดี เพื่อพัฒนา และพร้อมเป็นหลักประกันความมั่นคงของชาติ ในการพัฒนาและขับเคลื่อนประเทศให้มี ความเจริญ มั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน สืบไป ด้วยปณิธาน กลาโหมเทิดราชา รักราช ชาติมั่นคง